กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เวลาที่คุณผู้ฟังเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ สังเกตตัวเองไหมคะว่าบรรยากาศแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีเขียวของต้นไม้ สายน้ำนะคะ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ก็จะทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกร่วมนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะได้พูดคุยกับผู้ที่สร้างอารมณ์ความรู้สึกให้เรานะคะ เวลาที่เราได้สัมผัสกับสถานที่เหล่านั้น คุณวรรณพร พรประภาค่ะ นักออกแบบภูมิสถาปัตย์ผู้ก่อตั้งบริษัท P Landscape นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะค่ะ
ค่ะ คุณวรรณพรหรือว่าคุณปุ้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะตะกี้นี้พูดไปถูกไหมคะว่าอาชีพของนักออกแบบภูมิสถาปัตย์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่จัดสรรบรรยากาศนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ที่เดินทางไปสัมผัสสถานที่ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้มีอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้นะคะกับสถานที่ต่างๆ หน้าที่ของนักออกแบบภูมิสถาปัตย์คืออะไรคะ
ก็ ค่ะ ก็คือการออกแบบภายนอกนะคะ จริงๆเราจะรู้จักส่วนใหญ่จะรู้จักสถาปนิกนะคะ อาชีพเราก็จะเรียกว่าภูมิสถาปนิก ก็เป็นการออกแบบนะคะ พื้นที่ภายนอกทั้งหมดเลยนะคะ โดยว่า
ค่ะ
มีตั้งแต่เรื่องของ งานเล็กๆระดับสวนที่อยู่อาศัยโรงแรมรีสอร์ทหรือว่างาน ที่เป็นสวนสาธารณะสวนสัตว์นะคะภูมิทัศน์เมืองหรือ ระดับมหภาคนะคะ เช่น การเลือกวางผังการใช้พื้นที่สีเขียวหรืออุทยานต่างๆค่ะ
ผลงานของคุณปุ้ยเนี่ยเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยแล้วก็โด่งดังไปถึงหลายๆประเทศทั่วโลกเลย ให้เล่าหน่อยได้ไหมคะว่าผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้คุณปุ้ยในฐานะนักออกแบบภูมิสถาปัตย์เนี่ยคืออะไรบ้างอะคะ
ได้เลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็ ปุ้ยเริ่มจากเล็กๆเลยอะนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากทำสวนบ้านนะคะ ออกแบบสวนบ้านเพื่อนๆอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เริ่มเข้ามาทำงานที่เกี่ยวกับโครงการนะคะ แล้วก็ในสุดก็เข้าไปทำงานที่เป็นงานโรงแรมแรกเนี่ย แต่พอดีไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยอะนะคะ อยู่ประเทศอินเดียนะคะ
ค่ะ
เป็นโรงแรมของในเครือโอเบอรอยชื่อ Trident อยู่ที่เมืองกูกาวค่ะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้พอผลงานเสร็จก็ได้มีงานโรงแรมและรีสอร์ทนะคะ ส่วนใหญ่ก็กระจายไปทั่วภูมิภาคในเอเชียส่วนใหญ่อะค่ะ แล้ว ระหว่างเส้นทางนั้นเนี่ยค่ะในโดยเฉพาะช่วงระยะหลังก็จะเป็นงานภูมิทัศน์ในแนวอื่นๆอีก เช่นเป็นเรื่องของ สวนสาธารณะก็มีนะคะ เรื่องของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กึ่งสาธารณะนะคะ อย่างเรื่องของศูนย์การค้าข้างนอก หรือว่า สวนชุมชนเล็กๆ โรงเรียน โรงพยาบาลนะคะ ต่างๆ หลายหลากทีเดียวเลยค่ะ ในประเทศไทยก็มีโรงแรม หลายที่นะคะ ที่ทำมาตั้งแต่ในกรุงเทพ ภูเก็ต กระบี่ เชียงใหม่ ในพื้นที่ที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ส่วนภูมิทัศน์เมืองเนี่ย ก็ที่เกี่ยวข้องกับเมืองก็จะเป็นโซนๆเลย ในโซนอย่างแยกเพลินจิตก็จะมีหลายงานนะคะ ที่เป็นพื้นที่
ค่ะ
Public Space หรือว่ารอบๆสวนลุมก็จะมีอีกหลายที่ค่ะ พื้นที่ริมน้ำเช่นกันค่ะ แต่ว่างานที่จะเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
หลายงานเหมือนกัน งานแรกที่ทำไปแล้วก็ ทีมเราภูมิใจดีกว่า ก็คือ
อา
งานชื่อบ้านพักพิงนะคะ เป็น
ค่ะ
ฮอสพิสสำหรับผู้ป่วยมะเร็งผู้ยากไร้ระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ คุณหมอกฤษนะคะ ท่านเป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะ เป็น
ค่ะ
ผู้สร้างโปรเจกต์ขึ้นค่ะ งานอย่างที่ทางจิตวิญญาณก็จะมีอย่างหมู่บ้านพลัมนะคะ
อ๋อค่ะ
พลัมวิลเลจ ที่ปากช่องนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
อันนั้นเป็นในเชิงของการเริ่มทำ master plan นะคะ ร่วมกับสถาปนิก
ค่ะ
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นต้นค่ะ หรือว่า
ค่ะ
สวนสาธารณะปัจจุบันที่ทำนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ทีมงานออกแบบของอุทยานเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ผลงานแต่ละชิ้นที่คุณปุ้ยพูดถึงเนี่ยดูจะมีความหลากหลายมากเลยนะคะของเชิงพาณิชย์เนาะแล้วก็ในแง่ของประวัติศาสตร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเวลาที่จะออกแบบงานพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจว่าก็จะต้องมีการผ่านการคิดวิเคราะห์ใช่ไหมคะเยอะมากเลยกว่าที่จะออกมาเป็นผลงานออกมาเนี่ยคืออยากให้เล่ากระบวนการของนักภูมิสถาปัตย์หน่อยค่ะเพราะว่าดูเป็นงานที่คิดเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณปุ้ย
ค่ะ <chuckles> คงเป็นกระบวนการ คล้ายๆกับสถาปนิกหรือว่า
ค่ะ
จริงๆแล้ววิชาภูมิสถาปัตย์เนี่ยนะคะก็จะเกี่ยวข้องที่ปุ้ยมีความชอบสนใจเนี่ยเพราะว่าเป็น อาชีพที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์หลายแขนงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบหรือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของสังคมเรื่องของจิตวิทยาต่างๆนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ระบบนิเวศวิทยาหรือเรื่องของศิลปะ ซึ่งตัวผู้เองก็มีความสนใจหลายๆด้านปกติทำงานเป็นทีมนะคะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย บุคคลหลากหลายแขนงนะคะอย่างที่ออฟฟิศเนี่ยค่ะชื่อ
ค่ะ
P Landscape บริษัท P Landscape ก็จะมีตั้งแต่นักออกแบบภูมิทัศน์นะคะภูมิสถาปนิกเนี่ยนะคะมีเรียกนักวิชาการพืชสวนนะคะบางทีก็ไปศึกษาไปปรึกษานักพฤกษศาสตร์นะคะมีศิลปินที่ทำเรื่องเกี่ยวกับประติมากรรมงานปั้น หรือก็มีคนที่ถนัดเรื่องการคุมงาน หรือว่ามีส่วนที่เป็นเกี่ยวกับด้านธุรกิจค่ะ วิธีเริ่มคิดเนี่ยแน่ๆเลย จริงๆเราก็ให้ความสำคัญอยู่3เรื่อง ในเรื่องภูมิสถาปัตย์เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งก็ให้ความสำคัญเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าอย่างสถาปนิกเนี่ยเขามี อิฐปูนอะไรเป็นวัสดุหลักใช่ไหมคะ
อืมใช่ๆค่ะ
แต่ของเรา ใช่ของเราคือธรรมชาติ นอกจากต้นไม้ก็เป็นเรื่องของระบบน้ำดินอะไรลมต่างๆเนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความหลากหลายในธรรมชาติ แล้วก็ความสมดุลในระบบนิเวศเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหลักที่จะต้องเอามาเริ่มคิดสภาพแวดล้อมตรงนั้นเป็นอย่างไร จะรักษาและส่งเสริมอย่างไร
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของธรรมชาติ เรื่องที่สองที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของ
ค่ะ
จะเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ
อื มค่ะ
ค่ะเพราะเนื่องจากเราทำงานอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ภูมิใจมากว่าเราเติบโตมากับ ที่ที่มี วัฒนธรรมทั้งเรื่องของ ศิลปะนะคะงานหัตถศิลป์หัตถกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสืบทอดกันมานะคะถึงแม้งานของเราจะเป็นงานร่วมสมัย
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญพื้นที่ที่จะเอามาร่วมใช้ในการออกแบบด้วย รวมถึงวิธีทำงานที่จะเข้ากับพื้นถิ่นนั้นๆ อันที่3เนี่ยที่สำคัญไม่แพ้ทั้งสองเรื่องเลยก็เรื่องของผู้ใช้นะคะสิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีความสุขในบรรยากาศนั้น
อืม
แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตก็เป็น3หลักสำคัญเนี่ยที่เราเอามาประเมินแล้วก็เอามาช่วยกันคิด
ออกแบบใช่ไหมคะ
ทำ ใช่รายงานแล้วก็เริ่มจากกระบวนการออกแบบจากกระบวนการสร้างสรรค์เนี่ยแหละค่ะไปจนจบกระบวนการ
อืม โอ้ เนี่ยแหละค่ะให้คุณปุ้ยเล่าเบื้องหลังเนาะงานของภูมิสถาปัตย์นะคะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเวลาเดินทางไปในสถานที่ต่างๆเนาะแล้วเวลาเราดื่มด่ำกับบรรยากาศแวดล้อมใช่ไหมคะจะได้รู้ว่าเบื้องหลังเนาะงานออกแบบสถานที่ต่างๆเนี่ยโอ้โฮผ่านการคิดมาอย่างลึกซึ้งมากของนักออกแบบภูมิสถาปัตย์อย่างไรเนาะทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ตัวของผู้มาใช้บริการเองก็ดูเป็นงานที่ต้องทำความเข้าใจเยอะใช่ไหมคะทั้งสิ่งแวดล้อมอย่างที่คุณปุ้ยบอกไม่ได้แบบแค่เรื่องพื้นที่นะต้องดูเรื่องทิศทางลมแสงน้ำต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ เราก็ใช้ธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการออกแบบแต่ว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยก็องค์ความรู้เรื่องธรรมชาติเนี่ยเราไปไม่สุดเลยนะคะนี่ก็ต้องเรียนตรงๆเลย
อืม ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าเราจะศึกษาอะไรก็เป็นสิ่งที่ลี้ลับบ้างแล้วก็มหัศจรรย์ถึงแม้จะมีในเชิงวิทยาศาสตร์ออกมาในทุกส่วนแต่ความรู้เนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ทั้งหมดเราจะต้องใช้ความสังเกตมันบ้างอีกเรื่องนึงที่ปุ้ยชอบก็คือว่าเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะถ้าเราเป็นสถาปนิกอย่างเดียวหรือว่าทำพื้นถนนทำอะไรก็จะเป็นวัสดุแต่ธรรมชาติเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออย่างต้นไม้ก็มีการเติบโตมีฤดูกาล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะท้องฟ้าแต่ละฤดูเนี่ยสีก็ไม่เหมือนกันตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ขึ้นกับว่าแสงกระทบกับ particle ในอากาศหรืออะไรก็ว่าไปอะนะคะแต่ว่าในความงดงามทางที่ให้ผลทางจิตใจก็มีมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปุ้ยแล้วก็ทีมเราสนใจมากเลยก็คือเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ด้วยค่ะ
เห็นด้วยกับคุณปุ้ยมากๆเลยว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ไม่รู้จบจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่รู้จบเลยค่ะแล้วก็ท้าทายมากแล้วเราก็ตัวเล็กๆเมื่อเทียบกับ
อืมใช่ ค่ะ เออ
ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเหมือนข้อคิดจากการทำงานจริงๆเนาะเวลาเราไปทำงานแบบนี้แล้วคุณปุ้ยบอกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราตัวเล็กลงอะถ้าเราเทียบกับธรรมชาติแวดล้อมใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะแล้วเรานึกว่าเราทราบแล้วเราทำ research มาอย่างดีแล้วเวลาผ่านไปเรากลับไปปัจจัยอื่นๆทางธรรมชาตินะคะเป็นองค์รวมที่บางทีเราก็คิดไม่ถึง
อื ม Trend ของโลกเองมีผลกับงานออกแบบของคุณปุ้ยไหมคะเช่นสังคมผู้สูงวัยก็ดี
<chuckles>
Trend ของโลกเรื่องสิ่งแวดล้อมมีผลกับการออกแบบภูมิสถาปัตย์เราไหมคะ
มีมากเลยค่ะเพราะว่าปีนี้เนี่ยปุ้ยก็มาทบทวนเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่เราเปิดออฟฟิศมาครบ
ค่ะ
25 ปีพอดีเราก็โหมาดูในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นเทรนด์ที่เปลี่ยนไปแน่นอนเลยค่ะทุกอย่างในโลกเนี่ยก็เชื่อมโยงกันอะไรที่มีผลส่วนหนึ่งก็เป็นผลกระทบแม้เรามองไม่เห็นก็จะไปกระทบกันทั้งส่วนนะคะกลับมาที่ตัวเราเพราะฉะนั้นเทรนด์โลกที่เห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะช่วง2ปีนี้เป็นเรื่องของโรคระบาดเรื่องของโควิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโควิด -19 ใช่ไหมคะค่ะ
โควิด-19 นะคะเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลกความมั่นคงทางอาหารสารพิษอะไรต่างๆที่มีเกี่ยวข้องกับสุขภาพสังคมของผู้สูงอายุตามประชากร
ค่ะ
แต่ละที่ก็มีจำนวนมากขึ้นด้วยความเจริญทางการแพทย์เทรนด์ที่เข้ามาต่างๆเนี่ยก็มีผลกับการออกแบบมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เชื่อมโยงกับเรื่องของสุขภาพค่ะ
พูดถึงเรื่องโควิด-19
ค่ะ
เนี่ยก็เรียกว่ามีผลเนาะกับการออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งของผู้คนชัดเจนมากใช่ไหมคะคุณปุ้ย
ค่ะ สังเกตจากคนใกล้ๆตัวเราอะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าต้องกักตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มีผลทางจิตใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ เป็นสิ่งที่สะท้อนได้เลยว่าเวลาที่เราจะต้องกักตัวอยู่บ้านเนาะเราไม่ได้ออกไปสู่พื้นที่กลางแจ้งเนี่ยคนยิ่งโหยหาธรรมชาติมากขึ้นเนาะ
ค่ะ มากๆเลยอะค่ะก็วันก่อนปุ้ยคุยกับน้องคนหนึ่งเขาเป็นเทรนเนอร์นะคะออกกำลังกายตอนนี้เขาก็คือว่าสิ่งที่เขาทำได้คือปลูกต้นไม้ปลูกอยู่ไม่กี่กระถางมีระเบียงเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ชื่นใจเพราะว่าเห็นมีนกเขาชวาซะด้วยมาเริ่มทำรังออกลูกอะไรเงี้ยมันเกี่ยวข้องไปหมดแม้กระทั่งสัตว์เนี่ยเขาก็หาที่อยู่ไม่ได้ก็มาอยู่แต่ว่าคนที่ถูกกักอยู่ในบริเวณเล็กๆแล้วก็ขาดการเชื่อมโยงกับธรรมชาตินี่ปุ้ยว่ามีผลมากกับจิตใจคนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าโดยเนื้อแท้เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
นะคะ ค่ะนะคะแล้วยิ่งพอเริ่มออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งได้เนี่ยสถานที่หนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากคือสวนสาธารณะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะปุ้ยเองก็ไปต้องไปเดินเกือบทุกวันเลยไม่งั้นอึดอัด <chuckles>
อ้อ <chuckles> ใช่ เนาะเหมือนคนน่ะก็อยากจะใช้ชีวิตให้อยู่ใกล้ๆชิดกับธรรมชาติให้มากที่สุดอยากจะสูดอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะเออ
ค่ะ แล้วลองสังเกตนะคะไปดูคนใช้ชีวิตในสวนนะคะปุ้ยก็ชอบไปเดินสวนสาธารณะ
นะ ค่ะ
ไม่ว่าจะสวนที่มีอยู่นานแล้วสวนเก่าสวนใหม่สวนเล็กสวนขนาดเล็กชุมชนก็จะสังเกตแล้วก็ปุ้ยว่าเป็นสิ่ง
ค่ะ
ที่จำเป็นของเมืองอะนะคะจะเห็นวิถีคนเมืองเนี่ยไปใช้สวนสาธารณะซึ่งเป็น
ค่ะ
เรื่องที่เราสังเกตแล้วก็น่ารักมากมีตั้งแต่เด็ก นะคะไปเล่น เล่นใต้ต้นไม้อะไรวิ่งเล่นอะไรมีหนุ่มสาว หรือว่าอะไรเป็นที่ที่ออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยอะนะคะมาสังสรรค์กัน
ค่ะสะท้อนเนาะสิ่งที่เราพูดกันตั้งแต่ตอนต้นการสัมภาษณ์เลยว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นอะไรที่เราหานิยามอธิบายเขาไม่ได้เนาะเพราะว่าบางครั้งเราแค่ไปนั่งเฉยๆใต้ต้นไม้ข้างหน้ามีบึงน้ำหรือมีสายลมพัดพามาเงี้ยจิตใจเรามันก็จะพลอยเหมือนได้รับการเยียวยาไปได้โดยอัตโนมัติเลยอะ
ค่ะ ใช่อย่างสวนญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับสวนเซนอย่างเงี้ยนะคะ
อา
ก็จริงๆอย่างพื้นที่ไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าเป็นสวนที่สำหรับมองแล้วบางอย่างก็ไม่ได้มีแค่อย่างที่เรือนจิอะนะอยู่เกียวโตจะมีหิน
ค่ะๆ ค่ะอืม
กรวดแล้วก็หินอยู่แค่เนี้ยนะคะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนั่งนั่งสมาธิแล้วก็สะท้อนถึงจิตใจข้างใน ของเราให้ความสงบมาค่ะเป็นอะไรนะเชื่อมโยงกับธรรมชาติจริงๆผู้ป่วยที่ว่าได้ยินเสียงน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะจะมีการ research แล้วว่าจะทำให้จิตใจผ่อนคลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอ้น่าสนใจน่าสนใจทีนี้คุณปุ้ยเองนะคะเข้ามาสู่วงการของงานภูมิสถาปัตย์ได้ยังไงเพราะดูเหมือนฟังแล้วงานก็ไม่น่าจะเบาๆเลยนะคะน่าจะเป็นงานที่หนักอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ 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 <chuckles> ปุ้ยชอบธรรมชาติตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
อ๋อค่ะๆ
เออ ค่ะแล้วก็ชอบศิลปะ ชอบหลายอย่างอะชอบสิ่งแวดล้อม ต้นไม้นี่ชอบมากแล้วก็ชอบเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะแล้วก็เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจว่ามีอาชีพเนี้ยค่ะก็เลยไปสอบเข้าเป็นสถาปนิกและชอบการออกแบบด้วยแล้วพอเรียนไปสักพักถึงได้ทราบเนี่ยค่ะว่ามีอาชีพนี้ด้วยก็เลยตัดสินใจว่าไปฝึกงานแล้วก็เรียนต่อด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค้นพบอาชีพงานภูมิสถาปัตย์เนี่ยอยู่ในวิชาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ
<chuckles> โอ้ยนานเลยค่ะ <chuckles> เป็น30 ปีแล้วมั้งคะจริงจริงๆครอบครัวนี่ไม่ได้
<laughs> อา อา
ทำทางประกันนะนะคะทำธุรกิจค่ะตอนแรกคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำอาชีพนี้จริงๆคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจะเข้าใจว่าจัดสวนเท่านั้นจริงก็เป็นการวางแผนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติด้วย
อาค่ะ ค่ะ โอ๊ยแต่ถ้าอย่างงั้นเนี่ยแสดงว่า30กว่าปีที่แล้วเนี่ยงานภูมิสถาปัตย์นี่เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับในยุคนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใหม่นะคะแต่ว่าที่
อา
ที่มหาลัยแรกที่มีการเรียนการสอนคณะภูมิสถาปัตย์ก็คือที่จุฬา
ค่ะ พอมาถึงปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
วันเข้าใจว่านักออกแบบภูมิสถาปัตย์เนี่ยเป็นวิชาชีพที่เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น แล้วความต้องการของตลาดกับอาชีพนี้มากขึ้นแค่ไหนยังไงอะคะ
ก็เท่าที่ปุ้ยสังเกตดูเพื่อนร่วมอาชีพของเราด้วยนะคะก็ทางออฟฟิศเราก็เป็นที่ต้องการมากซึ่งก็เป็นสิ่งที่ว่าน่าดีใจว่าเมื่อก่อนนี้เราก็คนก็จะไม่ค่อยเข้าใจอาชีพเรานะตอนเราเริ่มออฟฟิศใหม่ๆอะนะคะก็จะเป็นเข้าใจว่าเป็นเรื่องจัดสวนไปมากกว่าตอนหลังก็เป็นเรื่องของภูมิทัศน์เมืองมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรที่เกี่ยวกับwell
อืม ค่ะ
being ของคนคุณภาพชีวิตหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของธรรมชาติมากขึ้นกับอาชีพภูมิสถาปนิกมากขึ้นเลยค่ะกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียว ตามทางสัญจรพื้นที่สีเขียวทางตั้ง หรือว่าเรื่องของคลอง นะคะคลองแม่น้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็มาเกี่ยวข้องกับอาชีพเรามากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะก็เป็นที่ต้องการมากขึ้นค่ะเท่าที่ปุ้ยสังเกตดูนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนว่ามนุษย์เราเองเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยงแล้วก็ความสมดุลใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่างานสถาปนิกเกี่ยวข้องกับการออกแบบอาคารสิ่งปลูกสร้างแต่ณปัจจุบันเนี้ยการออกแบบมันถูกเชื่อมโยงไปถึงธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมรวมๆมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่โฟกัสไปที่เรื่องของสิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะก็หลายงานที่เราก็ดีใจว่าสมัยก่อนก็จะเป็นให้สถาปนิกเริ่มตึกก่อนแต่
ค่ะ อา อา
ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปมากเลยก็จะเป็นอาชีพเราที่ว่าให้เริ่มทำเขาเรียกผังแม่บทก่อนควรจะตำแหน่งอยู่ตรงไหนปรับระดับดินน้ำต้นไม้อะไรเป็นอย่างไร
โอ้ มีการวางผังก่อนโอ้ซึ่งน่าดีใจมากไม่อย่างงั้นคือถ้าไม่มีการวางผังแล้วเนี่ยการปลูกสร้างมันก็จะไปกระทบกับสภาพแวดล้อมอื่นๆได้ใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะค่ะก็มีการวางผังภูมิทัศน์ก่อนในหลายหลายโครงการเลยค่ะที่เรามีโอกาสได้ว่าเริ่มจากผังภูมิทัศน์ก่อนทำงานร่วมกับสาขาภูมิสถาปนิกสาขาอื่นๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากงานของคุณปุ้ยจะต้องเป็นการสร้างความสมดุลนะคะแล้วก็ผสาน
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมต่างๆให้กลมกลืนแล้วการใช้ชีวิตของคุณปุ้ยเองล่ะคะมีการจัดวางความสมดุลของการใช้ชีวิตยังไงบ้างเพราะว่างานออกแบบสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็น่าจะเป็นงานหนักอยู่แล้วคุณปุ้ยณปัจจุบันนี้อายุเท่าไรแล้วคะขออนุญาตถาม
ได้ค่ะปุ้ยอายุ53จะ54ค่ะก็ <chuckles>
ในวัยของเราเนี่ยเราต้องออกแบบความสมดุลของชีวิตยังไงคะให้ระหว่างงานกับ็การใช้ชีวิตเรามันก็สอดคล้องไปด้วยกันได้อะค่ะ
ค่ะ ก คือเมื่อก่อนปุ้ยไม่ค่อยสมดุลอะนะคะจริงๆทุกมันยากเรื่องความสมดุลเนี่ยเพราะว่าชีวิตมีความเคลื่อนไหวเหมือนเรื่องของระบบนิเวศวิทยาเนี่ยค่ะระบบนิเวศที่ดีก็คือความสมดุลเนี่ยนะคะในการที่มี
อืม ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงต่างๆสั้นๆว่าสมัยก่อนปุ้ยก็เนื่องจากงานเนี่ยอยู่ ต่างประเทศเยอะอะค่ะปุ้ยก็ชีวิตไม่ค่อยสมดุลนะเพราะว่าปุ้ยเดินทางเยอะมากเลยแล้วก็ทำงานหนักแล้วก็ยังมีครอบครัวด้วยมีลูกสาวคนหนึ่งอะนะคะตอนนี้โตแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เป็นชีวิตที่ในอีกด้านหนึ่งปุ้ยก็แสวงหาความสมบูรณ์แบบอะนะคะก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยมีความเครียดอะค่ะสมองไม่ใสใจไม่สบายเลยอะเมื่อก่อนเนี่ยจนกระทั่งปุ้ยมาป่วยอะค่ะเนื่องจากว่าร่างกายปุ้ยไม่สมดุลน่ะร่างกายมันทานไม่ไหวจากการเดินทางแล้วก็พวกอาชีพสถาปนิกนี่ก็อดนอนเยอะเพราะว่าทำไปได้เรื่อยๆถ้าไม่มีวินัยอะค่ะเพราะไม่งั้นจะทำไปได้เรื่อยๆงานออกแบบเนี่ยนะคะค่ะปุ้ยก็ป่วยค่ะป่วยเป็นมะเร็งเลยล่ะเมื่อ8ปีที่แล้วค่ะเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
เต้านมอะนะคะก็เป็นสัญญาณเตือนภัยจริงๆก่อนนั้นมีสัญญาณเตือนภัยว่าชีวิตเราไม่สมดุลมาตั้งบ่อยมากแต่เราไม่รู้ตัวเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายเราไม่เข้าใจในสิ่งนั้นนะไม่ได้เป็นนักไม่ได้ชอบออกกำลังกายด้วยเรื่องอาหารก็ไม่ได้สนใจอะค่ะคือใช้ชีวิตแต่เรื่อง
อืม
งานเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยก็จนป่วยอะค่ะก็ถึงได้มีโอกาสที่ว่าต้องหยุดพักเรื่องงานแล้วก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพรในชีวิตอีกอย่างที่ว่า
อืม
ได้มีโอกาสได้อยู่บ้านเฉยๆอะนะคะแล้วก็ธรรมดาปุ้ยไม่อยู่บ้านเลยอะแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยปุ้ยไม่เคยไปเดินนอกบ้านเลยแล้วก็กลับ
ค่ะ ค่ะ
ออกแต่เช้าแล้วก็กลับบ้านก็มืดสนิทแล้วมีสวนด้วยแต่ว่าไม่ได้ดูสวนตัวเองเลยแล้วก็แต่ช่วงที่ป่วยเนี่ยก็มีโอกาสเพราะว่าไปไหนไม่ได้อะค่ะต้องไปฉายแสงทุกวันทุกวันแล้วก็กลับมาพักเป็นกิจวัตร5วันแล้วก็เป็นหลายอาทิตย์อยู่ก็กลับมาดูเรามีบ่อน้ำอย่างที่บอกเนี่ยแล้วก็มีต้นไม้ทำสวนเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆอะก็รู้สึกว่าจิตใจเนี่ยสงบสุขแล้วก็เป็นสุขดีก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะที่เริ่มเรียนรู้ว่าความสมดุลในชีวิตเนี่ยมันสำคัญกว่าความสมบูรณ์นะเพราะอาจจะไม่มีจริงแล้วความสมบูรณ์ค่ะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็เริ่ม
อุ๊ยชอบคำนี้จังเลย
จากตรงนั้น
ความสมดุลอาจจะดีกว่าความสมบูรณ์เนาะคุณปุ้ยเนาะ
<chuckles> เออค่ะก็
เออ
คิดว่าประมาณนั้นแต่ว่าการรักษาความสมดุลก็ยากนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้ปุ้ยรักษาได้ก็ <laughs> แต่ก็ดีขึ้นจากเดิม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อธิบาย คำว่าดีขึ้นหน่อยค่ะดีขึ้นกว่าเดิมนี่คือยังไงคะคุณปุ้ยกลับมาเปลี่ยนแปลงอะไรชีวิตตัวเองบ้าง
<chuckles> เออ ก็เปลี่ยนเพราะปุ้ยเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะเมื่อก่อนปุ้ยไม่ออกกำลังกายเลยเดี๋ยวนี้ปุ้ยก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งเมื่อก่อนวิ่งนิดเดียวก็เหนื่อยแล้ววิ่งได้เป็น 10 โลแล้วก็แต่ตอนนี้น้อยลงแล้วนะคะเพราะ10
วิ่งเหรอคะ อา ว้าว
โลอาจจะไม่สมดุลกับสภาพร่างกายแล้วแต่ว่าก็ออกมาออกกำลังกายแล้วก็เปลี่ยนอาหารโดยสิ้นเชิงอะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนปุ้ยชอบทานน้ำตาลมากเลยอะมันคล้ายๆว่า
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ อืม ค่ะๆ
ยิ่งทานยิ่งชอบไอ้อะไรที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะค่ะ
ของหวานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ของหวานแล้วปุ้ยเป็นคนไม่ทานผักนะคะตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ชอบธรรมชาติแต่ปุ้ยไม่ทานผักเนี่ยอ่า
<chuckles> ค่ะ
<chuckles>
ต้องมาจัดสมดุลตัวเองใหม่เนาะ
จัดสมดุลน่ะค่ะ ใช่
เออค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุ้ยก็เป็นคนสุขภาพไม่แข็งแรงอะนะคะ แต่ก็ดีขึ้นเยอะอะค่ะ
ค่ะ ฟังที่คุณปุ้ยเล่าเนาะเหมือนคุณปุ้ยก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากเลยนะต่อเรื่องของการเจ็บป่วยเนาะก็ยังมองว่าเออมันเป็นเรื่องที่ดีเนาะเหมือนมาเป็นครูที่สอนให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ก็ปุ้ยเจ็บป่วยเนี่ยก็นำสิ่งที่ว่าได้ทำให้ปุ้ยได้เจอกับสิ่งดีๆเยอะนะคะ แล้วก็มีกัลยาณมิตรน่ะ ปุ้ยก็ซาบซึ้งใจมากว่ามีเพื่อนแล้วก็มีกัลยาณมิตร
ค่ะ
แล้วก็ชักนำไปเจอเพื่อนที่ดีต่อไปอีกทั้งครูอาจารย์อะไรต่างๆอะนะคะ ที่ว่านำชีวิตเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งอะค่ะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ก็เจอปัญหาแล้วก็แก้ไปเราก็ดีใจว่าแก้ไปแล้ว แล้วก็มีปัญหาเข้ามาใหม่ แล้วก็แก้ไปก็คงจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะงั้นต้องให้คุณปุ้ยฝากทิ้งท้ายแล้วค่ะว่าจากสิ่งที่ตัวเองได้ค้นพบมาเนาะทั้งจากเรื่องการสร้างความสมดุลกับงานออกแบบนะคะการสร้างความสมดุลกับการใช้ชีวิตกับร่างกายของตัวเองเนี่ยอยากจะสรุปนะคะสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ค้นพบยังไงกับท่านผู้ฟังดีคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ปุ้ยคิดว่าหลักของปุ้ยสำคัญที่สุดก็อย่างที่เรียนคุณกนกวรรณก็คือว่าอย่างแรกคือความสมดุลในชีวิตจริงๆอะนะคะ และความสมดุลของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ว่าไม่ว่าจะเรื่องของ
อืม
ร่างกายของเรา ความสนใจของเรานะคะ
ค่ะ
วิถีชีวิตของเรา แต่สำหรับปุ้ยเนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งของปุ้ยมากๆเลยอะคือปุ้ยให้คุณค่ากับเรื่องของความที่เป็นธรรมดาธรรมดา ซึ่งปุ้ยว่ามันเป็นสิ่งที่ว่ามันมีคุณค่ามากนะคะ บางครั้งตัวปุ้ยต้องกลับมาเตือนว่านี่เราอย่าไปไขว่คว้าอะไรมากเลย ถ้าเรามองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆกับสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตนะคะ
อืม
เราเคยออกไปในธรรมชาติได้ทุกวันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ออกไปเดินในสวนได้เห็นใบไม้เห็นท้องฟ้าอะไรเงี้ย ปุ้ยก็เพราะฉะนั้นปุ้ยก็จะยินดีกับสิ่งที่มีอยู่ในเรื่องของสิ่งที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาคิดบวกกับชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเวลาที่ออกแบบเสร็จแล้วผลงานของการออกแบบเรามันปรากฏให้เห็นตรงหน้าด้วยใช่ไหมคะอันนี้เป็นความสุขจากการทำงานอย่างหนึ่งด้วยไหมคะ
ก็ ตัวปุ้ยก็จะสามีหรือว่าใครๆก็ว่าว่าปุ้ยเป็นลูกสาวก็ว่าว่าเป็น workaholic
<chuckles> ค่ะ
<laughs> แต่ว่าปุ้ยก็อันนี้ใช่อะค่ะว่าไม่รู้ว่าเรื่อง
ค่ะ
workaholic หรือเปล่าแต่ว่าปุ้ยก็มีความสุขแต่เชื่อไหมคะปุ้ยไม่ได้มีความสุขตอนที่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็มีความสุขแล้วไม่ได้สมบูรณ์ด้วยแต่ว่ามีความสุขตอนกระบวนการทำงานนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
กระบวนการที่เราทำงานแล้วก็มันนำหลายๆอย่างอะเช่นปุ้ยได้ กระบวนวิธีการทำงานแล้วเราได้ค้นพบมันพัฒนาไปเรื่อยๆอะเป็นพัฒนาการไปจนถึงผลลัพธ์สุดท้ายผลลัพธ์สุดท้ายก็มีความสุขถ้ามันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ความสุขมากกว่าคือในขณะที่เราทำงานนะคะเป็นกระบวนการทำงานที่มีความสุข
อืม ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
ในฐานะของผู้ไปใช้บริการสถานที่ต่างๆที่ผ่านการออกแบบโดยนักภูมิสถาปัตย์เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณวิชาชีพนี้นะคะที่ช่วยสร้างความสุขความรื่นรมย์นะคะให้กับการสัมผัสบรรยากาศนะคะในสถานที่ต่างๆก็อยากจะบอกกับท่านผู้ฟังว่าทุกที่ที่เราไปเนาะผ่านการออกแบบโดยเบื้องหลังนะคะอย่างนักภูมิสถาปัตย์ที่วันนี้เราได้คุยด้วยเนี่ยแหละค่ะคุณ วรรณพร พรประภานะคะ นักออกแบบภูมิสถาปัตย์ แล้วก็เป็นแขกรับเชิญของสมองใสใจสบายพอดแคสต์ใน EP นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะเพื่อขอบคุณคุณกนกวรรณแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
สมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และ
กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ